สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่องปะบาชิโนเย วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ผีหวงสมบัติ จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะเศร้าแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go เฮ้ย ไปหาทำงานดีกว่า คุณ มีอะไรเหรอฮะ ไม่ได้เหรอคุณ คุณจะไปไหนเนี่ย ไปทำงานไง ช่วงเนี้ย งานก็ไม่ค่อยมี รายได้ก็น้อยน้อย เงินเดือนก็ได้น้อยน้อย ว่าจะไปหางานเสริมทำน่ะ แต่ว่าคุณต้องมีเวลาพักผ่อนด้วยนะ ฉันเป็นห่วงร่างกายของคุณ เออเออรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ คุณอะอยู่บ้านละกัน เฝ้าบ้านไว้นะ ค่ะค่ะโอ้ย ช่วงนี้เงินก็ช็อต งานก็ไม่ค่อยมี เฮ้ย เดี๋ยวไปดูสิ ว่าที่ไหนมีงานบ้าง ค่าไฟ ค่าน้ำมันก็แพงแพง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมัน เฮ้ย ค่ากินค่าอยู่ แพงขึ้นทุกวัน เฮ้ย เงินก็ยิ่งแต่ไม่มีอีก โอ้ย อึบ นี่แน่ ไปเลยไปเลย ดูซิว่าตรงไหนมีงานทำบ้างนะ อืม จิ๊ก โอ้โห ลอดดิบไปเลยสิครับ วินักแสดงนักเต้นนักร้องเพลงที่นี่เหรอ โอ้โอ้แต่ว่าเขาคงไม่รับคนหน้าตาอย่างฉันหรอกมั้ง ถ้างั้นลองไปหาที่อื่นดูก่อนก็ได้ ไป ขึ้น อือโอ้ย รถนี่ อยากทุบทิ้งจริงๆเลย รถก็แก่แก่เก่าเก่า โอ้ย เฮ้ย ที่นี่มีทางอยู่นี่วา จะไปไหนกันนะ นั่นก็เป็นวัง วังสมัยก่อนเหรอเนี่ย เชดทำใหม่คือแบบ สวยกว่าเดิมเลยว่ะ เฮ้ย เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย เอ๊ะ มันป่งๆขึ้นมาด้วยแฮะ หรือว่ามันจะเป็นสมบัติ คราวนี้ดีเลย สมบัติจ๊ะ รอฉันตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนกลางคืนฉันกลับมาเอาแกแน่ เย้ วันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วเว้ย แต่ว่าไม่รู้มันใช่สมบัติหรือเปล่า ลองขุดดูก่อน เผื่อมันไม่ใช่สมบัติล่ะ ลองขุดดูก่อนก็ได้ เออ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 อืมทำไมมันไม่ออกสักทีวะ เฮ้ย เฮ้ย มีกอง สมบัติแน่ๆ สมบัติแน่ๆ เอาดินใส่ไว้ที่เดิม ฮ่าฮ่าฮ่ามันต้องเป็นสมบัติของฉันแน่ๆ เอ้ยไม่ใช่สมบัติของฉันสิ กล่องแบบนี้มันต้องเป็นสมบัติแน่ๆ กลับบ้านดีกว่าเว้ย ยูฮู ตอนกลางคืน ฉันจะได้มาเอา ฮ่าฮ่า อืม อืม ดีใจดีใจ ฉันจะรวยแล้วเว้ย ฉันจะรวยแล้วเว้ย เฮ้ย จะได้เป็นเศรษฐีพันล้านสักทีนะ กลับบ้านไปบอกเมียดีกว่าเว้ย ฮ่าฮ่า ชีวิตนี้ฉันจะได้รวยแล้วเว้ย ฮึม ไป ยูฮู รวยแล้ว ที่รัก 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 มีอะไรคุณ วันนี้ เอ้า แล้วคุณไม่ได้ไปทำงานหรอ ไหนบอกว่าจะไปหางานทำไง ผมมี ผมอะไปเจอสมบัติด้วยแหละ ที่ไหนอะ ใกล้ๆกับวังโบราณอะ วังโบราณ เดี๋ยวนะ คุณได้เอามายังอะ ยัง ดีแล้วแหละ ไม่ต้องไปขโมยของเขาหรอกนะ ของเขาไหนมันไม่มีเจ้าของ เผื่อมีคนเอามาฝังไว้แล้วคุณ คุณนี่เนาะ มันไม่มีหรอกนะแต่ฉันกลัว จะกลัวทำไม มันไม่มีเจ้าของอยู่แล้ว เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปเอานะ อย่าลืมเตือนผมด้วย ไม่ไปเอาได้ไหมคุณ คือตอนนั้นคือ ยายฉันเล่าให้ฟังว่า ยง เรื่องเล่าอะไรอีกแล้ว แค่เรื่องเล่า คุณจะไปกลัวอะไร สมบัตินั้นน่ะ ฉันก็เคยเจอตอนเด็ก มันวางเอา มัน ฝังเอาไว้ตั้งแต่สองพันปีก่อนนะคุณ ไม่รู้ว่าสมบัติมันจะละลายหรือยังนะ เหล็กนะคุณ มันเป็นเหล็กคุณใช้สมองสิ ทองคำสร้อยทองอะไรพวกนี้ มันเป็นเหล็กนะคุณ มันจะละลายได้ไง ของพวกนั้นน่ะ เอาไปขายแล้วเราได้ราคาแพงเลยนะเว้ย นะ คุณเชื่อฉันเถอะนะ ไม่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  งั้นคุณก็มานี่เลย คุณต้องเชื่อใจผมเข้าใจไหม แต่ฉันกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกอยู่กับผมน่ะ ตกกลางคืน เมียก็หลับละ คราวนี้แหละ สมบัตินั่น มันต้องเป็นของฉันเพียงผู้เดียว เดียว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  ฮ่าฮ่าฮ่า แม่ง แฟนฉันบอกว่า สมบัตินั้นมันมีคนสิงสถิตอยู่นะ วันนี้สะผังฝังไว้ตั้งแต่สองพันปีก่อน ไม่มีหรอก เฮ้ย แล้วก็บอกว่าทองละลายอีกต่างหาก เฮ้ย ไม่มีจริงหรอกน่า แฟนฉันสมองเบลอไปแล้วหรือไงวะ ไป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  รวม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  อือฮ่าฮ่าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว วันนี้ฉันรวยแน่ๆฮ่าฮ่า อึ๊บ ว้าว ขุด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 เอาขุดเอาขุดหาขุดขาขุดขาขุดฮ่า ฮ่า ฮ่ากว่าจะได้ รีบเอาขึ้นรถดีกว่าเว้ย เออ ไปกลับบ้านเรา เฮ้ย ดีแล้วแหละ ฮ่าฮ่า สมบัตินี้ของฉัน สมบัตินี้ของฉัน ใครกัน ใคร มันเป็นใคร ที่เอาสมบัติของข้าไป คนที่เอาสมบัติของข้าไป มันต้องตาย สมบัติของข้า ไม่มีใคร เคยพบเห็น ฉันซ่อนไว้ดีแล้ว แต่มันกลับ แต่คนนั้นกลับ เห็นสมบัติของข้า ไอ้คนสารเลว ฉันจะไปฆ่าแก กลับมาบ้านละ ฮะ สมบัตินี้ของข้า พวกนี้ฉันจะเอาไปจำนำดีกว่า เออเออ เออ เอ้ยคุณ คุณ คุณไปไหนมาหรอ ทำไมคุณถึงแต่งตัวแบบนี้ คุณคุณไม่ได้ไปขโมยของของเขามาใช่ไหม คุณ นี่มันสมบัติของเราเลยนะ คุณ ตายแล้ว นางกด นางโกรธเราแน่ นางคนไหน กล่องนี้มันมีเจ้าของ คุณอย่าโกหกผม คุณไม่อยากให้ผมได้สมบัติ แล้วคุณก็ไม่อยากให้ตัวเองได้สมบัติบัติเหมือนกันเลยใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ไม่ให้เราคิดได้ยังไงอะหรือว่าเธอจะเก็บสมบัตินี้ ไว้แค่คนเดียว เธอเอาไปคืนเขาเถอะ นางโกรธแล้ว ถ้าไม่งั้น คุณจะตายนะ คุณ คุณยังเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้อีกเหรอ คุณ เอาไปคืนเขาเถอะ ไม่ เฮ้ย กว่าจะคุยจนเสร็จ กลับไปของ ห้องของฉัน คุยกับแฟนคนนี้น่าเบื่อจริงๆเลย ใครที่เอาสมบัติของฉัน แกต้องตาย แกใช่ไหม ที่เอาสมบัติของฉันไป ฉันจะฆ่าแก สมบัติของข้า ใครคิดที่จะแตะมัน ก็ต้องตาย สมบัติของข้า ใครคิดที่จะแตะ <coughs>
ปล่อย แกเป็นใคร แกเป็นใคร
ฉันก็เป็นเจ้าของสมบัติไงล่ะ แกขโมยสมบัติของฉันไป แกก็ต้องชดใช้กรรม
ปล่อยฉัน ฉันไปขโมยสมบัติของแกตอนไหน
สมบัติไอ้กล่องน้ำตาลงั้นไงล่ะ มันเป็นกล่องของฉัน สมบัติฉัน ใครคิดที่จะแตะ มันต้องตาย
ปล่อยผมขอโทษ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไป <coughs> เอาสมบัติ ไปไว้ที่เดิมครับ ผม ผมขอโทษ
ฉันจะเชื่อใจแกได้ยังไง
คุณก็ต้อง รอดู ตอนที่ผมเอาไปคืนครับ ปล่อยผมก่อนเถอะครับ ผมไม่ไหวแล้ว
พรุ่งนี้ แกต้องเอาสมบัติฉัน ไปไว้ที่เดิม ครับ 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอวะ ที่รักคุณนอนยัง ฉันเพิ่งตื่นมาเข้าห้องน้ำ คุณมานอนกับผมหน่อยนะ คุณเป็นไร เจ้าของสมบัติมันมาทวงคำมันมาทวงของคืนแล้วอ่ะ ฉันบอกแล้ว โอ้โอ้โอ้พวกนี้ก็เอาไปคืนเขาก็แล้วกันคุณไปกับผมด้วยนะผมกลัว ได้เลยค่ะเช้าวันต่อมา ไป ของ ฉันเตือนคุณแล้วว่าอย่าเอามาคุณก็ไม่ยอมฟังก็ผมคิดว่าคุณพูดเล่นนี่ ฉันจะพูดเล่นทำไม เรื่องนี้ฉันนับถือนานมากเลยนะคุณ นับถือสุดๆไปเลย คุณไปเอาจากวังโบราณนั่นใช่ไหม เออใช่ เฮ้ย นั่นแหละเรื่องนั้นแหละย่าฉันเล่าให้ฟัง แล้วย่าคุณรู้ได้ไง ก็ต้องรู้สิ คุณผมขอโทษนะที่ผมไม่ยอมเชื่อคุณตั้งแต่ทีแรก ผมโดนนางบีบคอจนเสียงผมแหบเลย ผมเข็ดแล้วเป็นไงล่ะโดนบีบคอ หายใจไม่ออก โอ้ยดีนะผมยังแก้ตัวทัน ว่าจะเอาสมบัตินี้ไปให้เขาคืน ดีแล้วแหละ นางกำลังรอดูคุณอยู่เข้าใจไหม คุณเจอตรงนี้ใช่ไหม อืมใช่ อืมอืม โอ้ย อืม โอ้ยดินมันแข็งจังเนี่ย อืดอืด โอ้ยโอ้ยโล่งออกไปที ป่ะกลับบ้านกันบอกเขาก่อน เออผมเอาของมาคืนแล้วนะครับ ป่ะกลับบ้านกันคุณ ฉันบอกแล้วคุณก็ไม่ยอมเชื่อฉัน เออก็ผมไม่รู้ว่า ผมฟ้องแม่แน่ โตป่านนี้ละยังจะฟ้องแม่อีกเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ